ไม่ทำไมเดี๋ยวนี้มึงชอบมาสายวะเจสทำไมติดสาวเหรอ
ไม่ได้มาสายครับมันติดคิวครับลุง
ติดคิว
ใช่ครับ
เปลี่ยนทรงผมดีกว่า เฮ้ยไปมานี่ดิไอ้เด็กเขี้ยมานี่
ครับลุง
ร้านตัดผมอยู่ไหนวะ
ร้านตัดผม อยู่ฝั่งขวามั้งครับไม่ก็ตรงตลาดอาตี๋นะครับ
ไปดิไปดูดิ ในตรงนี้ปะขวาขวามือขวามือขวามือ ร้านไหนวะนี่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 ลงมา ลงมา
ครับ
กูว่างลงมาดิ ไปเปลี่ยนทรงผมดิมึงอ่ะกูไม่ค่อยชอบ เดี๋ยวกูเลือกให้
เอ่อได้ครับ
มันมีทรงผมอะไรมาใหม่มาบ้างไหมไป
มีอันที่มันเข้ามาใหม่ครับลุงที่มันจะเป็นทรงผมมอดครับ
อันไหนวะ อันไหนอะอันไหนอะ
นะครับอะไรพวกเนี้ยครับ
พวกนี้หรอไม่เท่เลยดิ จะหาให้ไป เฮ้ยไปทรงนี้เท่เฮีย
โอเค
ดูให้เดี๋ยวดูให้มีเยอะมีเยอะมีเยอะ แต่มึงดูไปดิไปดูทรงผมดิ ไอ้ที่กูแตกอ่ะไอ้ที่กี้เนี่ย เฮ้ยด้านซ้ายดิด้านซ้ายดิซ้าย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 เออตรงนี้แหละไปแล้วไว้หนวดหน่อยไว้หนวดหน่อยไว้หนวดหน่อยน่ารักน่ารัก
โอ้ โหลุง
ไว้หนวดหน่อยไว้หนวดไว้หนวดหน่อยไว้หนวดหน่อยเร็ว ไว้หนวดหน่อย เปลี่ยนเปลี่ยนหนวดดิเปลี่ยนหนวดดิ เฮ้ยอันนี้แหละด้านซ้าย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 นี่แหละไปเอานี้เลยหนวดนี้แต่กด save
ลุง เอาจริงเหรอครับ
เออสองชั่วโมง กูหมั่นไส้มึงอ่ะ
โอ้
นี่แหละนี่แหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนสีผมได้ไหมครับลุง
ไม่ต้องเปลี่ยนสีนี้แหละรอสุดละ ไป เร็วๆ ออกจากร้านได้ยังเออ
ครับ
คนหล่อไอ้สัตว์เจอกันบ้าน เจอบ้าน ไปดิขึ้นรถไปดิยืนทำเหี้ยอะไรหน้าร้าน เฮ้ยมึงลงมาดูไอ้ไปดิมึงลงมาดูไอ้ไปดิโชคไอ้โชคไอ้โชค มึงลงมาดูไอ้ไปเร็ว
อุ้ย หัวเป็นไรอะน้อง
โอ้พี่โชคพี่ขำแรงเกิน
เอ็งใช้ได้ทาหัวอะ
<laughs>
หุยโคตรย้วยอ่ะน้องหัวเองอ่ะ
มึงดูด่วนด้วยมึงดูด่วนด้วยอยากหล่อเหมือนไอ้แจ็คมันบอกว่าอยากเป็นคุณแผนเมืองแฟมกู
อี
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช
เลยพามา กูเลยพามันไป่แต่งตัวเว้ย
โดนแน่มึง อ๋อพี่แจ็คก่อนโดนแน่
กูเลยพามันไปแต่งตัว
โอ้ผมนึกว่าครัวซอง
ไอ้เต๋มึงมาดูดิเต๋
<laughs>
มันบอกว่าอยากเป็นคุณแผนเมืองแฟมบอกให้ลุงแต่งตัวให้ผมหน่อยกูเลยพามันไปแต่ง
ขุนแผนนี่แหละไอ้ไป จุดกำเนิด
โดน
และแล้วในที่สุดประเทศแฟมิเลียก็ได้ มีการปรากฏกายขึ้นของสุภาพบุรุษ ที่แสน โอมสิบทิศเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ไปโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู โอมเพียงนี่แหละต่อจากนี้
ถ้ามึงไปถ้ามึงไปชวนถ้ามึงไปชวนไอ้เหี้ยเวท
มึงคือขุนแผนคนใหม่
เปลี่ยนทรงนี้ได้เดี๋ยวกูให้แสนหนึ่ง
ลุงสวัสดีครับลุง
อุ้ย โอ้โหยากเลย
ถ้ามึงทำได้นะกูให้แสนหนึ่งสวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับอาตี๋สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เล็ก
อาตี๋ทำไมแฟชั่นเยอะจังเลยครับเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
อ่า ขุนแผนเมืองแฟมครับเรียกเขาว่าขุนแผน
หวัดดีนะบอบอบอ
ใครอ่ะ
ท่องคาถานี้ทุกวันก่อนมา
สวัสดีครับ
stream ทุกวัน
อันอันอันนี้ใครอ่ะสวัสดีครับ
รับรองชีวิตเจริญ
ฮัลโหล โอเค
เลยครับ
ไอ้ไปเหรอ ไอ้ไปเหรอ
ใช่ครับพี่
เอ้ยมึงมึงทำทรงนี้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เจ็ดเดือนแล้วครับพี่เอส
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ใช่หนวดไม่ใช่หนวดไอ้แจ็คด้วยนะไอ้เหี้ยนี่หนวดสร้างเองด้วยนะ
เป็นขุนแผนเหรอ
หนวดคิดค้นเองด้วยนะไอ้เหี้ย
ไอ้นี่หนวดลุงแม็กไงแจ็คหนวดลุงแม็กไงไอ้เต๋หนวดลุงแม็กอะจำไม่ได้หรอ
ไป ไอ้ไป
ครับพี่
ใช่ใช่
หนวดลุงแม็กซี
มันไม่
ใช่ใช่
ซั่นแรกไง
ได้
ใช่รุ่นแม็กแบบยุคแบบแก่งักอะ
มันเป็นเอลวิสเหรอ
ยุคแก่งักจะไว้หนวดนี้กู
ทำไม
พี่ป้าเคย
จำได้
ใครให้ทำ
เคยกินครัวซองไหมพี่
ทำไมอ่ะอย่างเงี้ยได้เหรอ
ขอแทะหน่อยงอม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 
ไปมันไม่ได้ลูกเอ้ย
ได้ที่ขุนแผนเขาโอ้
คุณแผนเหรอ
ไม่มันบอกว่าอยากเป็นเหมือนไอ้แจ็คแบบจีบสาวรายวันอะไรประมาณเนี้ย
พี่ไม่รู้จักละ
นี่พี่สอนให้เรื่องจีบสาวอ่ะ
อ่าว่าไปพี่
เนี่ยเก่งกับไฟอีกพี่อ่ะรู้ป่ะ
อ่าว่ามาพี่
เมื่อก่อนอ่ะตอนสมัยพี่อยู่แฟมอ
เก่งกับไฟ
อ่าไม่เมื่อเมื่อก่อนผมว่าพี่น่าจะเจ้าชู้น่าดูเลยพี่พี่เอาจริงอะ
ยู่วอตอะ โอ้ลุงอย่าพูดแบบนี้ลุงเดี๋ยวแหก
โอ้
แม่งลุงชอบหาตีนให้ผมอ่ะ
เจียวซิ่งเลยวะเจียวซิ่งเลยวะ
เจียวซิงก็เหี้ยแล้วไม่
ใช่ป่ะ ไม่ไม่ไม่ผมดูผมดูจากทรงเว้ยผมดูจากทรงผมรู้เลยว่าพี่เจ้าชู้แน่
ใช่ใช่ทรง ไม่ตอนมัธยมพี่น่าจะแบบโอ้โหพาดูพาสาวดูไททานิกประมาณเจ็ดแปดรอบอะทรงเนี้ยทรงพี่อะ
ใช่พี่หล่ออะ แล้วพี่ไปเกาะลาวบ้าเกาะลาว
ไม่ไม่
แบบไม่ซ้ำรอบอะไม่ซ้ำรอบอะ
แล้ว
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยครับ
เอาดีๆพี่พี่เจ้าชู้ใช่ไหมพี่สารภาพมา
ไม่ ไม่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 ครับไม่ได้เจ้าชู้ครับ
มัธยมนี่แบบโคตรแบบหน้าตี๋ๆขาวๆไอ้เล่นบาสอย่างเงี้ยพี่เปาแน่
ปกติ เฮ้ยเมื่อก่อนมัน เมื่อก่อนมันอ้วน
พี่เปาเล่นบาสใช่ปะ
เล่นบาสเล่นบาสใช่ใช่
เออ เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
โอ้ยสาวๆกรี๊ดอ่ะสาวๆกรี๊ดอ่ะพี่เปาขาพี่เปาขา
ชอบแบบชอบแบบ เดิน เดินเดินมาแล้วแนบรูปบาสไว้อะแล้วแบบไอ้ไอ้เพื่อนโยนโยนโยนกระเป๋าไว้ข้างข้างข้างสนามอะแล้วก็เล่นบาสกับเพื่อนตอนเช้าเหงื่อซกๆอะไอ้วะ
อ๋อเหงื่อโซกๆแล้วแนบเนื้อเหรอ
ใช่ปะแล้วแบบ
เย
อ๋อ้เมื่อก่อนก็มีแต่ว่าไม่
ฮ่า เข้าแถวอะ
ตอนนั้นไม่ได้สนใจไงไม่ได้เรื่องหญิงไม่เท่าไหร่ไม่มีอะไรแค่ไม่มีอะไรครับ
เย้เย้เย้
ใช่ครับ
โอเค
หาพูดชิบ
เอา
เฮีย
หาย
โอ้เสือปีกละ
อ้าวดีแล้วเหรอ หา
พี่เปาพี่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 เล่าเรื่องตอนเจอแฟนพี่ครั้งแรกให้ฟังหน่อยเดี๋ยวว่าแบบยังไงพี่
ไม่มีครับ
เจอเป็นเออ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ถามพี่เลยอะใช่ใช่
เจอแฟนเหรอภรภรรยาใช่ไหม
ใช่ใช่ภรรยาครับภรรยา
อ๋อเจอที่เจอที่เออเป็นรุ่นเจอใน Facebook ครับเป็นรุ่นน้องของเพื่อนครับที่เรียนธรรมศาสตร์ด้วย
อ๋อเจอใน
เฮ้ย
กัน
Facebook อุ้ย
เฮ้ย
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่นานนี้เลยพี่นะ
แสดงว่าแสดงว่าไม่เจอไม่เจอไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อนถูกต้องไหม
ก็หก หกปีที่แล้วใช่
ใช่ไหมพี่
พี่เจอใครตัวจริงมาก่อน
ครับใช่
โอ
บ้างไม่เคยเลยเหรอ้
ไม่เคยเจอครับ
โอ
โอ้ย
้ ยเจอกันในอินเทอร์เน็ตก่อนใช่ไหม
ไม่เคยเจอตัวจริงมาก่อนแต่แบบเคยอาจจะเคยเดินสวนกันตอนตอนเรียนที่ธรรมศาสตร์แต่
แล้ว
อ
ว่าไม่เคย
ื
ไม่ได้สนใจไงใ
อื
ม
ช่ใช่เพิ่งมาเจอในเฟซ
ม
ก็เลย
อ่าแล้วไงต่อทำไมมันนึกอะไรเรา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 นึกอะไรไปถึงถึงแบบต้องเป็นคนนี้
มันก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยคือพอดีพี่
เอาคนนี้ก็ก็เลย add ไป
คือพี่พี่พี่เป็นคนแพ้คนแบบคนขาสวยอ่ะอืม
เย็ด
อ๋อแล้วไม่
ขาแบบ
ก็คือถ้าโปรไฟล์
ขา
Facebook เขาไม่ดูหน้าเลยแม่งสองขาเดียวเลย
กูบ้าขาอะนึกออกป่ะขามันถ้าขา
แบบ แหมกูไม่ไหว
ทำไมอะขา
สวยนี่คือ
แล้วว่ะ
มันทำไมอะพี่ขามัน
ไม่ไหวแล้ว
ขามัน
ทำไมอะ
ว่ะ
เรียวอ่ะนึกออกป่ะ
อ่าอ่า
ลุงนึกออกป่ะโดยเฉพาะพวกแบบ
ไม่แสดงว่าพี่เวลาพี่เดินผ่านเนี่ยพี่จะมองขาก่อนมองหน้าเหรอโอ้โหคนยังไงเนี่ย
ใช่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 ถ้าขาเรียวนี่คือแบบ ถ้าขาเรียวนี่เป็นคือแบบอืมชนะกูแล้วอะเอาจริง
โอ้โ
อ่าแล้ว
ขาเรียว
ห
ไงพอพอเห็นขาเขาในใน
แล้วแบบ อืม
Facebook แล้วทำไงต่อตำเลยไหมตอนนั้น
ไม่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 ตามตามก็เฮี้ยแล้วก็ทักก็ทักก็ทักไปคุยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเจอตัวใครจะไปตามขนาดนั้นวะลุงไออาตี๋มึงก็เฮี้ยไป
อ๋อคือไม่ตำละ โอเค ก็บอกขาสวยไง
อืม
เยี่ยตีคนจังไร
ให้กูตามกับขา
เออ
อะ
เนี่ยนะ
ใช่
เฮียตีก็จังไรอ่ะไอ้สัตว์
พี่
เออ
เป็นคนเจ้าอ่ะแล้วไงต่อแล้วเราก็ทัก
ไม่มันเป็นคนจังไรพี่
อะไรนะ
แล้วเราเราทักเขาเลยไหมเราเลือก
เออไม่ใคร
ก็ทักก็ทัก
ถือว่าเขาเรา add เรา
เออ
add ไปหรือ
ไม่
ก็ทัก
ว่าเรากดไลค์ก่อน
ขอคำ
เข้าไป
ไหม
ขอขอคำแรกคำแรกที่พี่ทักกับพี่ทำยังไงพี่ทำยังไง
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขายังไม่ทักนะพี่เมื่อก่อนเขาต้องกดกดไล
อ่าอ่าอ่า
กดไลค์กดไลค์แล้วก็แบบ
ค์ก่อนหลายๆรูป
add add friend ไป
ใช่
อ๋
แล้วก็ส่ง message ไปว่าสวัสดี
อ่
อ
ครับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ได้ได้คุย
า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับมีแฟนยังอะไรประมาณนี้ปะ
กันอะไรอย่างงี้ ใช่ ไม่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 ขนาดนั้นก็แบบเป็นยังไงอ๋อเป็นรุ่นน้องเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกันไปคุยกันมาใช่ก็เลยนัดนัดเจอกันอะไรอย่างงี้
ไม่ทำอะไรอ่ะ ฮะ ข้าว
ใช่นัดเจอกันที่เขาอยู่ที่สระแก้วฮะ
อ๋อนานไหม นานไหมกว่าจะได้ไปเจอตัวเขาตัวเขาอะ
ประมาณเดือนเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเจอตัวเป็นๆ
อุ้ยไวนะ
อืม
ไวจัดเลยของผมนี่สองปีอ่ะ
แสดงว่าเขา เขาเขาก็โสดอยู่ตอนนั้นแล้วเขาก็แบบเปิดใจพี่ด้วยใช่ไหม
เขาก็โสดแต่เขาคุยหลายคนไงช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ
เออ
ก็เลยแบบนัดตัวตัวหลายคนเลย
แต่แบบคู่แข่งเขาแบบแต่ละคนคือเป็นแบบเป็นนักบินอย่างเงี้ยเป็นวิศวกรอย่างเงี้ย
โอ้โ
โอ
เป็นแบบ
ห
ทนายความอะไรอย่างเงี้ย
้ โห
โอ้โห
แล้วสมัยนั้นพี่แบบขายของขายของออนไลน์อ่ะ
โอ้
เอาอะไรไปสู้อ่ะเมื่อก่อนยัง
เออจริงนักบินอย่างเงี้ย
เออ
ตอนที่เจอเขามีลูกน้องอยู่สามคนเองสี่คนสี่คนรวมพี่
เนาะพี่เนาะสจวต
ตอนที่เริ่ม
อ่ะ
ไม่ไปเหรอ
เจออะใช่ครับ
แล้วพอเขาเจอเราครั้งแรกเนี่ยเขาเขาคุยอะไรกับเราเขาแบบ แบบแบบเลือกเราเลยมันแบบว่าเอ้ยแบบอุ้ยคนนี้พ่อค้าออนไลน์เองเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบมีไหม
เจอตัวจริงเหรอ อะไรนะอะไรนะตี
เขามีแบบแบบแบบรู้สึกว่าแบบม
อืมตอนนี้ซีโอีร้อยล้าน
เส้นกั้นวางๆไหมแบบสมมุติว่าอ่ะเจอนักบินแบบโอ้โหอยากคุยด้วยนักบินเป็น
ใช่ใช่ ไอเวทมาแล้วเหรอ
คือคือ
นักบินอาชีพ
ไอเวท
คนนี้เป็น
ก้าว
มาละไอ
เจอเป็น
ไกล
เวทมาละ
คนที่เจอครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า
จัดการไอเวทดิ
อยากที่จะแบบอยากอยู่ด้วยเลยอะนึกออกปะ
ไม่แล้วเขากับเราอะเขาเห็นพี่เป็นพ่อค้าออนไลน์เองนะ ตอนนั้นอะ
ฮะ
ตอนนั้นอะเขาเห็นพี่เป็นพ่อค้าออนไลน์เขารู้ใช่ไหมว่าพี่ทำ
ทำไม เขารู้เขารู้เขารู้แต่เขาแต่เขาก็เลือกที่จะแบบที่จะอยู่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า เออ เขาก็เขาก็คุยเขาก็คุยปกติเลยใช่ไหม
ปกติปกติแต่เขาแต่เขาค่อนข้างมีฐานะไงเขามีฐานะเลยล่ะเอางี้ดีกว่าใช่ใช่ใช่
กับพี่อ่ะโอ้ ถือว่าเขาไม่ อ๋ออ๋อเขาไม่มองคนที่ภายนอกล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ซีโอหมื่นล้านอ่ะ
อืม
ก็เฮี้ยแล้ว
การมีเงิน
แต่ก็แบบ ฮะ
อ่าแล้วไงต่อแล้วไงต่อตอนนั้นอะพอคุยเสร็จปุ๊บก็กลับ
ก็ก็เจอกัน
กลับมากรุงเทพ
ใช่ ก็กลับมาสระแก้วก็กลับจากคือขับรถจากนครนายกไปสระแก้วเลย
เอาแล้วก็นายกไปสักแก้วอ่า
ใช่ใช่แล้วก็กลับมานครนายกก็ประมาณร้อยโลก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ไกลนะ อืม อ
แล้ว
โอ้ร้อยื
ม
ก็ติดต่อกันเรื่อยมา
โลอ่ะโอ้อย่างไกลอ่ะ
ใช่แล้วก็
พาเขาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหรอตอนนั้นนะ
ก็ไปกินข้าวไปกินข้าวใช่เมื่อก่อนยังขับรถ
อืมเลี้ยงเขาไหมตอนนั้น
เลี้ยงสิ
โอ้
นี่ก็เลี้ยงมาตลอดตั้งแต่รู้จักกันก็เลี้ยงตลอด
ยสุดยอดเลย อ๋
อืม
ใช่ครับเลี้ยงตลอด
อ โอ้ยไม่ธรรมดาแล้วแล้วแล้วคุยกันนานแค่ไหนกว่าจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกัน
ต้องต้องเลี้ยงต้องเลี้ยง ประมาณสองสามเดือนสองสามเดือนครับเป็นแฟนกัน
อุ้ย ไวนะ
ใช่ครับก็ถือว่าไวครับ
ถือว่าไวนะสองสามเดือนคุยกันแต่มันเป็นช่วงพี่อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อประมาณยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดตอนนี้พี่เท่าไหร่อะตอนนี้พี่เท่าไหร่
โอ้ เนาะ
ตอนนี้สามสี่ไง
สามสี่เฮ้ยพี่ไม่แก่นะพี่ไม่แก่นะพี่
สามสี่ ใช่ครับตอนนี้ยี่สิบยี่สิบแปดนั้นคือเพิ่งสร้างไอแฮปมาสามปีเองคือตอนนั้นยังล้มลุกคลุก
โอ้เออ เฮ้ยพี่พี่
ก็
คลานอยู่เลย
พี่ไม่แก่เลยอ่ะ
ตอนนี้ก็คบกันประมาณหกปีแล้วถูกต้องไหม
นะ ครับ หกปีใช่ครับ
โอ้
ครบสี่แต่งสองไง
ครบสี่แต่งสองเอ้ยเออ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 โหคบกันสี่ปีเลยนะก็ยาวนานนะเคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแบบหนักสุดไหมเคยมีครั้งหนักสุดไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ เยอะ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 ก็
เอาหนักสุดที่จำได้
ก็งอนไปงอนกันไปงอนกันมานี่แหละ
เซิร์ฟรีละเซิร์ฟรีละ
อืมรีละรีละ
โอเค
พี่เป่าเนี่ยอายุไม่เยอะนะยี่สิบสี่สามสี่นี่น้อยมากเลยนะฮะพี่เป่าอ่ะ